Say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh.
ได้แค่นี้ งั้นเราจะกินอันที่น้องลิซ่าชอบก่อน น้องน่ารัก ดูสิ
อ้าวแม่นกมาทำอะไรที่นี่ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นกอยากเป็นน้อง lisa BLACKPINK ค่ะ ก็เลยมาตามรอยน้องลิซ่า แต่ตามเรื่องหุ่นเรื่องเต้นเรื่องร้องคงทำไม่ได้ แต่สามารถตามน้องลิซ่าได้หนึ่งเรื่องค่ะ ก็คือเรื่องการกินนั่นเอง แล้วกินอะไรตอนนี้ที่กำลังดังที่สุดคะ
กินอะไรนะยืนกิน
ลูกชิ้นยืนกิน น้ำจิ้มสูตรบุรีรัมย์นะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้ตามรอยน้องลิซ่าที่บุรีรัมย์นะคะ เรามาตามรอยลิซ่าที่บ้านโคกก่องอำเภอโพนทอง จังหวัดเกินร้อยค่ะ นั่นก็คือจังหวัดอะไรคะป้าตี
วัด101ครับ
101นั่นเองค่ะในเรามาดูนะคะว่ามันจะเป็นสูตรบุรีรัมย์จริงไหมแต่ขอบอกกันว่าลูกชิ้นกับน้ำจิ้มนี้ น้ำจิ้มเป็นสูตรของบุรีรัมย์ค่ะ แต่ว่าคนทำอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะว่าซื้อมาจากร้านไหนนะคะ
หน้าโลตัสเคหะเมืองเก่านะคะ
ลิซ่าพร้อมแล้วค่ะ แต่ขอแอบเต้นท่าน้องลิซ่านิดนึงนะคะจำมาได้แค่นี้ค่ะ ท่าแรก
Say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh.
ได้แค่นี้ <laughs> ตามวัยคราวนี้มาดู อันนี้เป็นน้ำจิ้มสูตรบุรีรัมย์เป็นสูตรลูกชิ้นยืนกินนะคะ ขอดมหน่อย มีหอมเจียว น้ำพริกเผาไปติดตามข่าวว่าน้องลิซ่าชอบทาน
ลูกชิ้นแดงครับ
งั้นเราจะกินอันที่น้องลิซ่าชอบก่อน น้องน่ารัก ดูสินิ่ม น้ำจิ้มหอมเจียวมากเลยอะข้าวเจียวหอมอะเจียวหอมใส่
น้ำพริกเผานะครับ
น้ำเผา
แม่นกนั่งกินไหมครับ
อาจจะไม่ใช่ลูกชิ้นยืนกินแล้วค่ะ แต่จะเป็นลูกชิ้นอะไรคะยองกิน
อ๋อ กินยองกิน
ก็อยู่เกาหลีไง
เกาหลี
ใช่ ลูกชิ้นยองกิน ตอนนี้มาอยู่เกาหลีแล้วนะคะ เป็นลูกชิ้นยองกิน ไม่ใช่ยืนกินแล้ว
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับแม่นก
ตอนนี้เราอยู่ทุ่งนาพ่อสุ่มค่ะ บ้านโคกก่องอำเภอโพนทองจังหวัดเกินร้อยวันนี้อากาศดีมาก สดชื่นมากเลยค่ะ เพราะเจอพายุเข้าใช่ไหม น้ำก็เต็มบ่อเลยนะคะสูดอากาศโอโซนได้เต็มที่เลยนะปกติเนี่ยน้ำจะไม่เต็มขนาดนี้เนาะ อันนี้เกือบถึงหลอดไฟเลย เห็นไหมคะ ตรงกลางบ่อใครยังไม่ได้ทานนะคะ ไปหาทานนะคะ เราจะได้ไม่ตกเทรนด์นะคะ อันนี้ร่ำร้องบอกป้าตีนานแล้วนะเนี่ยตอนแรกว่าจะไปบุรีรัมย์แต่ว่าได้ข่าวพอดีก่อนที่จะไปว่าที่ขอนแก่นก็มี ก็ไม่ไกลด้วย ก็เป็นร้านที่เราเคยไปทาน พอมันมีข่าวนี้ดังอาจารย์ร้านอลูกชิ้นทอดอ่ะท่านก็เลยทำมันก็อร่อยท่านบอกว่าท่านได้สูตรมาจากนี่เลยค่ะ ไอของบุรีรัมย์เขาทำช่อง YouTube อยู่ แล้วก็ลงสูตร แล้วก็เอามาลองทำ
ขอลองชิมด้วยหน่อยนะครับ
ได้สิลูกชิ้นยองกิน
นี่อร่อยนะครับนี่ปาตีชอบ
อันนี้
อืม
นี่เป็นท่าลิซ่าได้นะหวานแหหวานแหดังแหหวานแหป้าตีเป็นคนชอบกินลูกชิ้นอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
เราต้องหาโอกาสไปต้นตำรับเขาสักครั้งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวรอโควิดซาก่อน ก็จะไปดูเกี่ยวกับวัฒนธรรมของบุรีรัมย์ด้วยนะคะ ที่เป็นปราสาทหินต่างๆ น่าสนใจ น่าไป
มีที่เที่ยวเยอะเหมือนกันนะ
ที่เที่ยวเยอะค่ะ บุรีรัมย์ต้องได้ไปค่ะ แต่ตอนนี้ขอตามรอยของซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกน้องลิซ่า BLACKPINK ก่อนนะคะ และลิสานะคะ
อืม
ด้วยการกินลูกชิ้นยองกินนะคะ
อร่อยจริงด้วยครับวันนี้
ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะทานลูกชิ้นน้ำจิ้มสูตรบุรีรัมย์ตามรอยน้องลิซ่านะคะ ที่อยู่ที่ขอนแก่นของเรานะคะ ถ้าเราไม่สะดวกไปที่บุรีรัมย์หรือว่าไม่สะดวกสั่งแล้วก็มาที่นี่ได้เลยนะคะ ที่อลูกชิ้นทอดนะคะ อยู่ที่หน้าโลตัสเอ็กเพรสเมืองเก่านะคะ อร่อยมากน้ำจิ้มหอม รสชาติพอดีเลยค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นก็คุณภาพดีค่ะ ก็ไม้หนึ่งแค่ 5 บาทเอง ไม้ละ 5 บาทนะคะ ก็พ่อค้าแม่ค้าใจดีมากๆเลยค่ะ รักน้องลิซ่า ก็อย่าลืมนะคะ ไปหาทานค่ะ ลูกชิ้นน้ำจิ้มสูตรบุรีรัมย์ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกชิ้น อันนี้ไม่ใช่ยืนกินค่ะ แต่เป็นลูกชิ้นยองกินค่ะ ผสมผสานระหว่างไทยกับเกาหลีค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อันยองฮาซิโย.